ก็คืออุดด้านหน้าไปเลย แล้วก็เพิ่มเป็นคลิปฉลามด้านหลังมานะคะ เพิ่มเติมมาด้วยตัวสปอยเลอร์หลังค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์อ่าวาซูมาเอ็กเช่นกันค่ะถัดลงมาสำหรับตัวคาดเอวค่ะ ตัวนี้เป็นคาดเอวมีไฟของแบรนด์ Freeform นะ ถ้าเป็นตัวมีไฟนะคะพี่ๆจะคุมตัวอีซูตรงนี้ไปเลย และตรงนี้จะเป็นไฟยิงยาวแบบนี้ค่ะ มีคำว่า Mu-X Sport มาให้ตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะสำหรับด้านหลังค่ะ จะเป็นตัวกันรอยท้ายตัวนี้จะเป็นของ Isuzu เองนะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะ มียางรองให้ขอบขอบแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวด้านหลังของตัวรถก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะคะ สเกิร์ตด้านหลังตัวนี้จะเป็นแบรนด์วัซูมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งชิ้นก็คือตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดแบบนี้ค่ะอ่าคันนี้ต้องบอกว่าใช้งานแล้วก็เน้นความสวยงามจริงๆ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นค่ะที่เพิ่มมานะคะสำหรับตัวฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้า ระบบทุกอย่างนะคะ เหมือนกับตัวท็อปเลยนะ สามารถเปิดจากรีโมทก็ได้ เปิดจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ